ขั้นตอนนะคะการกู้สร้างบ้านมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะจากแต่ก่อนนะที่มีการกู้สร้างบ้านกับสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างต่างกันแล้วก็เงื่อนไขแต่ละธนาคารเนี่ยต่างกันด้วยนะวันนี้ก็เลยจะมีคลิปนะคะที่จะมาบอกว่าขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไงและแต่ละแบงก์มีความต่างกันยังไงเพราะว่า จากหลังจากโควิดมาแล้วเนี่ยนะคะนโยบายของแต่ละแบงก์แล้วก็การประเมินเนี่ยค่อนข้างจะต่างกันแล้วก็มีข้อกำหนดอะไรที่มาใหม่เยอะเลยวันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะซึ่ง ขั้นตอนแรกก่อนเนาะการเตรียมก่อนการเตรียมว่าคุณจะ ยื่นธนาคารเนี่ยจะสร้างบ้านแล้วยื่นธนาคารเนี่ยคุณจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยนะเรามาดูกันเลยว่าการที่เราจะยื่นเนี่ยนะคะเราจะต้องยื่นอย่างไรนะอันแรกเลยนะคะสำหรับการ กู้สินเชื่อบ้านอันนี้จะเป็นตัวอย่างของเอ่อธนาคาร ยู โอ บี นะคะจะเป็นตัวอย่างของธนาคาร ยู โอ บี ว่าการการกู้เนี่ยเตรียมอะไรเป็นเบื้องต้นนะคะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย จะคล้ายๆกันไม่ได้ต่างไม่ได้ต่างกันเยอะนะก็เลยเอาของ ยู โอ บี เป็นตัวอย่างอันแรกเลยค่ะ เอกสารส่วนตัวนะก็คือบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอันนี้มีอยู่แล้วแต่ถ้าจดทะเบียนก็ต้องเอาของคู่สมรสมาด้วยนะคะหากมีเอกสารเปลี่ยนแปลงชื่อนามสกุลนะคะ ก็ ต้องเอามาแนบด้วยนะคะสำเนาทะเบียนสมรสถ้ามีเอามาแนบด้วยนะคะแม้ว่า แม้ว่าคู่สมรสจะกู้ร่วมหรือไม่กู้นะคะก็ต้องเอาเอกสารของคู่สมรสมาด้วยแม้จะกู้คนเดียวก็ตามเพราะถือว่าคุณจดทะเบียนสมรสแล้วนะคะสองเอกสารทางการเงินนะคะหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะมีหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัท ควรจะมี นะ หรือว่าถ้าไม่มีคุณก็ต้องมีสลิปเงินเดือนย้อนหลังหกเดือนนะคะ บวกโบนัส ถ้ามีโบนัสยื่นเข้ามาด้วยเพราะมันจะถือเป็นรายได้ของคุณด้วยนะคะ บัญชีเงินเดือนย้อนหลังหกเดือนนะคะบัญชีเงินเดือนย้อนหลังหกเดือนนะคะ บัญชีเงินออมกองทุนทรัพย์สินปลอดภาระถ้ามีมันก็จะเป็นการบอกว่า เอ่อไม่ว่าจะเป็นกองทุนหรือ เงินอื่นๆนะคะมันจะทำให้เวลาธนาคารประเมินเนี่ยสามารถ เอ่อประเมินว่าคุณเนี่ยมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไร คุณมี ความสามารถนะในการผ่อน นะคะคุณมีความสามารถในการผ่อน ไม่ใช่ว่า ถ้าไม่มีเงินเดือนแล้วคุณจะไม่มีทรัพย์สินรองรองรับเลยก็ไม่ใช่มันก็จะเป็นการประเมินอีกอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีทรัพย์สินกองทุนเงินออมนะคุณแบบใส่เข้าไปเลยนะคะจะได้รู้ว่าตรงเนี้ยคุณคุณมีความสามารถในการผ่อนชำระนะคะต่อไปเอกสารข้อมูล หลักประกันนะคะ ทีนี้หลักประกันหมายความว่าวันนี้คุณจะสร้างบ้านใช่ไหมสิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือคุณต้องมีที่ดิน เพราะฉะนั้นสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินในกรณีที่คุณจะซื้อที่ดินเพื่อมาสร้างบ้านอย่าง เคส ยู โอ บี เนี้ยนะคะเขาสามารถให้คุณกู้ ทั้งที่ทั้งบ้านได้ ตอนนี้นะคะให้คุณกู้ทั้งที่ทั้งบ้านได้แต่บางธนาคารอย่างเช่นธนาคารกรุงศรีเขาจะไม่ให้คุณกู้ที่ดิน ที่ดินต้องเป็นชื่อคุณแล้วเท่านั้นครูปุ๊กเออเคย เคยทำ เคสลูกค้านะคะที่ ลูกค้าเนี่ย จะซื้อที่ดินจากโครงการด้วยแล้วก็สร้างบ้านด้วย แต่ลูกค้าเนี่ยไม่ได้มีเงินโอนซื้อที่ดินก่อน ก็ จะต้อง เอ่อ ไปกู้ธนาคาร ทีนี้พอต้องไปกู้ธนาคาร หลังโฉนดเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นชื่อลูกค้า พอยังไม่ใช่เป็นชื่อลูกค้าเนี่ยนะคะ แบงก์กรุงศรีก็จะไม่ปล่อย เขาก็จะให้เราเนี่ยโอนไปที่ลูกค้าก่อนเลย แล้วเขาก็จะเอาที่ดินเนี้ยเข้ามาเป็นหลักทรัพย์หลักประกัน แต่ถ้า ยู โอ บี ไม่ต้องโอนนะคะเขาก็จะให้ ค่ากู้ที่ดินด้วย ให้ตัวบ้านด้วย เห็นไหมเลยจะบอกว่าจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยหลักการแต่ธนาคารไม่เหมือนกัน และบางแบงก์อ่ะบางแบงก์ สมมุติว่าวันนี้นะคะ ลูกค้ามีที่ดินแล้วไม่ได้ต้องการจะซื้อที่ดิน ต้องการแค่สร้างบ้าน ธนาคารอื่นนะคะอาจจะไม่ได้ให้ค่าที่ดินแล้วนะ เขาจะให้แต่ค่าบ้าน เพราะว่าลูกค้าไม่ได้จะกู้ซื้อที่ดินเป็นที่ดินตัวเอง แต่ ยู โอ บี จะประเมินค่าที่ดิน ให้ด้วย เห็นไหมคะแค่นี้หลักเกณฑ์มันก็ต่างกันแล้วเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์แต่ละแบงก์ต่างกันหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว part หลังครูปุ๊กเอ่อจะให้ จะให้ดูเรื่องของเอ่อ หลักการอีกทีนึงเนาะต่อไป สัญญาจะซื้อจะขายที่ดินสัญญาจะปลูกสร้างบ้านนะคะใบจองนะถ้ามีมีแบบแปลน นะแบบแปลน รายการวัสดุนะคะ บี โอ คิว นะโฉนดครบทุกหน้า อันนี้จะเป็น เอกสารเบื้องต้นเลยนะคะที่ คุณควรจะต้อง มีนะเป็นเอกสารเบื้องต้นที่คุณจะต้องมีแล้วก็ ทุกๆแบงก์ใกล้เคียงกันทุกๆแบงก์จะประมาณนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะทีนี้นะจะมา ให้ดูนะคะเกี่ยวกับ การกู้ธนาคาร เอ่อเราเปรียบเทียบแบงก์อย่างนี้ก่อน แบงก์เอกชน นะคะกับ แบงก์รัฐ นะ มันจะมี ข้อดีข้อเสียต่างกันนิดหน่อยอันแรกเลยนะคะถ้าเป็นแบงก์เอกชนนะคะ บริษัท บริษัท ที่ จะ ยื่นสร้างบ้าน นะคะจะต้อง มี ผลการ ดำเนินงาน ไม่ติดลบ สมมติว่าคุณจะไปจ้างเหมากับบริษัทชื่อหนึ่งละกันเขาก็จะเอาบริษัทนั้นไปเช็คงบการเงินของปีที่แล้ว นะคะแล้วเขาก็จะมาดูว่าเขาควรให้ไหมตอนนี้คือแบงก์เอกชน นะคะ ประเมินว่าถ้าบริษัทนั้นนะ ติดลบนะคะเขาจะ ไม่อนุมัติการกู้ธนาคารอันนั้น ยิ่งถ้าเป็นผู้รับเหมาไม่ให้เลย อันนี้คือข้อที่หนึ่ง นะคะข้อที่หนึ่งนะคุณบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นฉันก็ไปแบงก์รัฐบาลก็ได้สิได้ แบงก์รัฐไม่ดูเลยนะคะแบงก์รัฐคือไม่ ดู บริษัท รับสร้างบ้านเลย ไม่ดู คุณยื่นบริษัทติดลบหรืออะไรก็ไม่ดู แต่ผู้รับเหมาอาจจะไม่ได้ เขาก็ต้องใช้เป็นในนามบริษัทเพราะมันจะดูมั่นคงกว่าแต่ว่าไม่ได้ดูงบ นะคะ อ่ะทีนี้ ทีนี้นะคะ สองอันเนี้ย มันมีความต่างกันอยู่หนึ่งข้อแล้วนะ ต่อไปขั้นตอนที่สองเวลาคุณยื่นคุณดูเรื่องนี้ก่อน นะคุณดูเรื่องนี้ก่อนนะ ข้อตอนที่สอง ขั้นตอนการ pre-approve ขั้นตอนการ pre-approve หนึ่งนะ ขั้นตอนการ pre-approve ประเมินราคานะคะเขาจะประเมินเบื้องต้นก่อน เขาจะประเมินเบื้องต้นนะคะจาก ความสามารถผู้กู้ ความสามารถผู้กู้นะคะประเมินจากอะไร ก็คือเอกสารทั้งหมดเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะก็จะมีพวกเอกสารส่วนตัว สัญญาจ้างเหมา บวกสัญญาที่ดิน นะคะเขาก็จะดูเอกสารจากข้างบนหมดเลยเป็นเบื้องต้นหมดเลยว่าเอกสารขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะคะคืออะไร เป็นเอกสาร pre-approve ว่าสมมุติว่าวันนี้นะ นาย A แล้วกันอยากจะสร้างบ้านเขาก็จะประเมินก่อนว่าวันนี้นาย A ไปทำสัญญากับบริษัทหนึ่งไว้ในมูลค่าสองล้านห้า เขาก็จะดูว่านาย A สามารถจ่ายสองล้านห้าได้ไหมอันนี้เขาเรียก pre-approve ก็เป็นเอกสารเบื้องต้นข้างบนทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง ในเอกสารเบื้องต้นเนี่ยบางทีมันจะต้องมีใบอนุญาตก่อสร้างซึ่งใบอนุญาตก่อสร้างเนี่ยบางทีใช้ใบรับอย่างเดียวก็ได้นะคะใช้ใบรับอย่างเดียวก็ได้ซึ่งคุณก็ต้องไปยื่นอนุญาตให้เสร็จก่อนนะคะถึงจะ เอาไป pre-approve เบื้องต้นแบบชัดเจนได้นะคะแบบชัดเจนเลยว่า บ้านหลังนี้จะกู้ได้เท่าไหร่ เป็นตัวเลขจริงเพื่อส่งทีมประเมินเข้าไป เพื่อส่งทีมประเมินเข้าไปนะคะทีนี้ พอเขาประเมินแล้วว่าอ๋อเนี่ย ลูกค้าคนนี้น่าจะกู้ได้อยู่ประมาณ สามล้านอะอยากสร้างจริงๆเนี่ยสองล้านห้าแต่กู้ได้สามล้านขั้นตอนที่สามพอเริ่มเข้าขั้นตอนที่สามแล้ว นะคะ ธนาคาร จะส่ง ทีมประเมิน นะคะไปประเมินที่ดิน ที่จะสร้าง นะคะ และก็ประเมินแบบบ้าน ประเมินแบบบ้าน ตรงนี้แหละ สมมุติว่าตรงตอนขั้นตอนแรกเขาบอกว่า อ๋อ คุณต้องการกู้สองล้านห้าใช่ไหม มีความสามารถกู้ถึงสามล้านเลยเพราะฉะนั้นสองล้านห้าเนี่ยได้อยู่แล้ว พออันนี้ผ่านปั๊บแบงก์ก็จะส่งทีมเข้าประเมินช่วงจังหวะเนี้ยมันจะมีค่าประเมินแหละ มันจะมีค่าประเมินละใช่ไหมพอมันเริ่มมีค่าประเมินอ่ะพอมันมีค่าประเมินมาใช่ไหม เขาก็จะไปประเมินที่ดิน เพราะตรงเนี้ยมันมีค่าใช้จ่ายแล้ว ค่าใช้จ่ายก็คือส่งธนาคารส่ง ทีมงานประเมิน นะคะเข้าไปประเมิน ที่ดินลูกค้าแล้วก็เอาแบบมาประเมิน ทีนี้จุดนี้แหละ บางทีคุณซื้อที่ดิน หกแสน ใช่ไหม ประเมินอาจจะประเมินตามราคากลางราคาตลาดอาจจะให้คุณมาห้าแสน หรือจะให้คุณมาเก้าแสน ก็ ขึ้นอยู่กับราคาตลาดณตรงนั้นแต่ส่วนใหญ่มันจะมาแนวโน้มที่น้อยกว่า ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ อันที่สองประเมินแบบบ้าน สมมุติว่าวันนี้ บ้านราคาสามล้านห้า ด้วยรายการวัสดุ บริษัทรับสร้างบ้านให้รายการวัสดุพรีเมียมไปเลย นะกระเบื้องแผ่นเรียบเอ่อ ตารางเมตรละประมาณ เอ่อหกร้อยอะไรเงี้ยหรือว่าพื้นชั้นบนเป็นไม้นู่นนี่นั่น ธนาคารเนี่ยเวลาเขาประเมินเนี่ย เขาไม่ได้แกะตามวัสดุขนาดนั้นเขาจะประเมินเบื้องต้นมาเขาจะประเมินตามเกณฑ์ของเขานะคะ ซึ่งสมมุติสามล้านห้าเขาอาจจะประเมินที่คุณสามล้าน สองล้านห้าก็ได้ อันนี้ดูจาก แบบ เพราะฉะนั้น วันนี้ตัวเลขนี้ออกมามันอาจจะไม่ตรงกับตัวเลข ด้านบนก็ได้ บางคนสงสัยว่าอ้าวก็ฉันซื้อเนี่ย ราคาบ้านสองล้านห้าทำไมประเมินบ้านฉันมาได้สองล้านเองทำให้ฉันนะกู้ได้แค่สองล้าน เพราะเหตุนี้แหละว่าทีมประเมินเนี่ย เขาประเมินตามแบบบ้านมาแล้ว มันได้ไม่เท่ากับตัวเลขสัญญา ก็ต้องมาดูกันว่าคุณจะโอเคไหมหรือคุณจะเปลี่ยนธนาคาร เพราะเกณฑ์ประเมินในแต่ละธนาคารก็ไม่เหมือนกันบางธนาคารก็อาจจะให้คุณสูงเลย อาจจะเท่ากับตัวเลขสัญญาเป๊ะเลยก็ได้หรืออาจจะต่ำกว่าตัวเลขสัญญาก็ได้ หรืออาจจะสูงกว่าตัวเลขสัญญาก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะพอดีหรือต่ำกว่า ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ของการประเมิน ของแต่ละธนาคาร นะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนว่า เวลาประเมินจริงแล้วเนี่ยตัวเลขได้ตามที่คุณอยากได้หรือเปล่าก็ต้องผ่านทีมประเมินราคาก่อนแล้วถึงจะรู้เกณฑ์ของมันว่าได้เท่าไหร่ นะคะจากนั้นนะ ถ้าคุณโอเคตัวเลขแล้วมันก็จะเข้าสู่กระบวนการ จดจำนอง ที่ดิน นะคะจดจำนองที่ดิน ทีนี้บอกว่า ถ้าเราไม่โอเคตัวเนี้ยเรามีสิทธิ์ย้อนแย้งไหมมี สิทธิ์ย้อนแย้งก็คือถ้าคุณไม่ได้รีบอะไรใช่ไหม อย่าง ยื่นธนาคาร ยู โอ บี ไปแล้วเนี่ย ได้มาสามล้าน อยากจะได้เท่ากับสามล้านห้าคุณสามารถให้ ยู โอ บี ยื่นแย้งเข้าไปได้ ยื่นแย้งเข้าไปว่าขอให้ถอดราคาตาม บี โอ คิว ธนาคารก็จะเข้าไปสู่กระบวนการนั้นใหม่แต่การประเมินก็จะช้าออกไปอีก แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะได้สามล้านห้าเป๊ะด้วยนะ ยื่นได้ แต่ก็ต้องไปดูว่าทีมประเมินประเมินตามรายการวัสดุแล้วเนี่ยมันได้เท่าไหร่ อาจจะได้สามสี่หรือสามสามก็ยังไม่รู้หรือสามเจ็ดไปเลยก็ไม่รู้ แต่คุณก็จะใช้เวลา extend ออกไปอีกถ้าคุณมีเวลาคุณให้ธนาคาร ยื่นย้อนแย้งเข้าไปได้ แต่ถ้ารีบแบบ ก็ไม่เป็นไรเท่านี้ก็จริงๆก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็จบไปเลยเขาก็จะเข้าสู่กระบวนการจดจำนองที่ดิน อ่ามันก็จะสู่เข้าสู่กระบวนการนี้เพราะฉะนั้น step การยื่นนะคะ step การยื่นคุณจะต้องเตรียมเอกสารเบื้องต้นให้เรียบร้อย pre-approve จาก pre-approve เข้าสู่กระบวนการประเมินประเมินเสร็จเข้าสู่กระบวนการจดจำนองที่ดินเห็นไหมมันหลาย step มากเลยนะ บางคน step แรกก็ไม่ผ่านแล้วก็คือเอกสาร นะคะ อย่างบางคนเป็น เ เจ้าของธุรกิจ เวลาตีเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาก็จะตีเป็นรายได้บริษัท แล้วคุณถือสัดส่วนเท่าไหร่เขาก็จะตีรายได้กำไรบริษัทออกมาตามสัดส่วน เป็นเงินของเจ้าของธุรกิจ แต่ถ้าเจ้าของธุรกิจ มีเงินเดือนเขาก็ต้องให้โชว์สลิปเงินเดือน นะคะและถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนยากไปกว่านั้นอีกไม่โชว์สลิปเงินเดือน บางคนแบบ เอ่อไม่โชว์สลิปแต่มีเงินเข้า ก็ขอให้คุณเอาเข้าทุกๆสิ้นเดือน สมมติวันนี้กรรมการนะเป็นกรรมการบริษัทแต่มีเงินเดือนนะคะแล้วก็เวลาโอนเงินเนี่ย โอนเข้าโอนออกตลอดเวลา มีรายได้นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะใน statement แต่ขออย่างเดียวคือ ถ้าคุณจะเริ่มวันนี้ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วกำลังจะเริ่มกู้นะ ไปทำให้ตัวเองมีเงินเข้าทุกสิ้นเดือน สม่ำเสมอก่อนหกครั้งหกเดือนหรืออย่างเก่งคุณเตรียมตัวไปเลยแปดเดือน สมมุติว่าวันนี้คุณต้องการที่จะให้สวยๆเลยก็คือมีเงินเดือนเข้าเดือนละแสนสมมุติคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ หนึ่งแสนบาทนั้นอาจจะไม่ใช่เงินเดือนคุณไปอาจจะมีค่าอื่นด้วยค่าจ่ายซัพพลายเออร์ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณโอนเข้าไปครั้งเดียวที่ตัวคุณเลยหนึ่งแสนจากนั้นคุณจะไปโอนให้ซัพพลายเออร์จะไปโอนให้ใครคุณก็ไปโอนธนาคารไม่ได้ดูแล้วค่ะเขาดูว่าสิ้นเดือนมีเงินเข้าคุณไหม ในในตัวเลขที่ใกล้เคียงกัน แสนหนึ่งแสนสองแสนสามแสนหนึ่งไปเรื่อยๆให้ครบหกเดือน ดีกว่านั้นคือไปปีหนึ่งเลย ถ้าในกรณีที่คุณไม่มีสลิปนะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ดูน่าเชื่อถือว่าทุกเดือนคุณมีเงินเข้าแน่นอน จากนั้นคุณจะไปโอนให้ใครเขาไม่ได้ดูแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เตรียมทำ statement ตัวเองไว้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นพอเข้าสู่กระบวนการจดจำนองที่ดิน ก็เริ่มการผ่อนแบงค์ได้เลยนะคะ สมมุติว่าแบงค์บอกว่าจะต้องผ่อนเดือนละ หมื่นสี่พัน ละกัน ต่อเดือน นี่คือการผ่อน จากจดจำนอง บวก สามสิบ วัน เริ่มผ่อน เดือนที่หนึ่ง แต่ดอกเบี้ย คิดตามเงินที่ธนาคารโอนให้ เข้าใจไหม สมมติวันนี้คุณกู้อยู่ที่ สามล้าน คุณต้องผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ใช่ไหม พอคุณจดจำนองจากนั้น สามสิบ วัน คุณเริ่มผ่อนเดือนที่หนึ่ง คุณก็ต้องจ่าย หมื่นสี่พัน แต่งวดแรกแบงก์อาจจะจ่ายมาที่ สามแสน ดอกเบี้ย มันก็จะคิดของ สามแสน มันก็จะไม่ไปคิดของ สามล้าน มันจะคิดของแค่ สามแสน เพราะถือว่าคุณเอาเงินออกมาจาก มาจากแบงก์เนี่ยแค่ สามแสน แต่การผ่อนก็เป็นการผ่อนของตัว สามล้าน หลักการเป็นแบบนี้ หลักการแบบแบบนี้นะ เคลียร์นะ อ่ะ ทีนี้จะมี special case นิดนึง special case หมายความว่า ธนาคาร ถ้าธนาคารกรุงศรี ถ้าใครกำลังจะกู้ธนาคารกรุงศรีนะคะ เขาจะไม่ให้กู้ที่ดิน ไม่ให้กู้ซื้อที่ดิน ที่ดินต้องเป็นชื่อคนจะสร้างบ้านแล้วเท่านั้น เขาถึงจะให้กู้สร้างบ้าน ให้กู้สร้างบ้านนะ แล้วก็บริษัทที่มากู้ก็ต้องเป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่ไม่ติดไม่มีตัวเลขติดลบ ดำเนินการติดลบด้วย ต่อไปกสิกรนะคะ กู้ที่ได้ บวกบ้านได้ แต่ตอนนี้ดอกเบี้ยสูงมาก ปกติเวลามีลูกค้าก็จะยื่นเข้ากสิกรแหละ แต่ปีนี้เรทดอกเบี้ยกสิกรสูงมาก ก็เลยไม่ค่อยได้ยื่นนะคะ ต่อไปกรุงไทยนะ กู้ที่บวกบ้านได้ แต่ขั้นตอนประเมิน เขาให้มูลค่า การก่อสร้างบ้านน้อยมาก น้อยมาก นะมูลค่าการประเมินให้น้อย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องดูว่าถ้าคุณยื่นกรุงไทย จากที่คุณเอ่อทำสัญญาก่อสร้างบ้านไปสามล้านตัวเลขมันอาจจะออกมาสองล้าน สองล้านห้าก็ได้เพราะเขาธนาคารที่เป็นรัฐอะค่ะ เขาจะมีเลทเช่นเขาคูณตารางเมตรละหมื่นเขาก็อาจจะให้แบบตารางเมตรละหมื่นเลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันน้อย มันเป็นเลทแบบบริษัทรับสร้างบ้านทำไม่ได้อยู่แล้ว นะ แต่เขาก็จะมีแบบเอี่ยวค่าที่ดินให้นิดนึง ซึ่ง ถ้าคุณไม่ได้กู้ที่ดินคุณก็จะมีตัวเลขที่ดินมาช่วย แต่ถ้าคุณต้องกู้ที่ดินด้วยเนี่ยเงินไม่พอแน่ๆ ก็ต้องไปดูตัวเลขกันอีกทีหนึ่งนะคะต่อไป ยู โอ บี ยู โอ บี ให้ที่ ด้วยบวกบ้านด้วย ดอกเบี้ยไม่แพง เริ่มต้น สองจุดแปดเก้า อันนี้เป็น เป็นแบงค์ที่คิดว่า ตัวเลขดอกเบี้ยให้น้อยสุดแล้วนะ แล้วก็ให้ประเมินไม่แย่ด้วยนะแล้วก็ให้ค่าที่ดินด้วยแม้คุณจะไม่ได้กู้ซื้อที่ดินก็ให้ค่าที่ดินด้วย เพราะฉะนั้นลองดูนะคะลองดูลองศึกษาดูต่อไป เอส ซี บี ก็ให้ทั้งที่บวกบ้านดอกเบี้ยก็ สูงแต่ว่า ไม่สูงเท่ากสิกรอ่ะไม่สูงเท่ากสิกรแต่บริษัทก็จะต้องเป็นบริษัทที่ อยู่มีมีผลประกอบการ ผลการดำเนินงานที่เป็นบวกเช่นเดียวกัน นะคะอันนี้จะเป็นสเต็ปขั้นตอนนะการ กู้ธนาคารทั้งนั้นเลยซึ่ง เงื่อนไข วันนี้กับแต่ก่อนต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยนะคะต่างกันสิ้นเชิงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครกำลังที่ จะนะคะใครกำลัง จะยื่นธนาคารนะคะใครกำลังจะยื่นธนาคารใครกำลัง จะกู้สร้างบ้านแล้วยังพอมีเวลาไปเตรียมตัวก่อน นะคะไปเตรียมตัวให้เรียบร้อยคุณจะได้สามารถยื่น ธนาคารได้นะคะคุณจะได้สามารถยื่น กู้สร้างบ้านให้ผ่านได้เตรียมตัวซะก่อนเบื้องต้นก่อน แล้วก็ถ้าปีหน้าเรทดอกประมาณปลายปีเนี่ยเดี๋ยวเรทดอกเบี้ยเปลี่ยนเงื่อนไขบางทีก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนกำลังจะกู้สร้างบ้านเนี่ยเขาต้องการจบภายในเดือนหรือปีนี้เลยให้เงื่อนไขมันเป็นไปตามปีนี้เพราะเดี๋ยวปีหน้ามันเปลี่ยนอีก คนที่กู้สร้างบ้านปลายปีที่แล้วกับปีนี้เงื่อนไขก็ต่างกันนะเพราะฉะนั้นถ้าปีนี้เงื่อนไขเป็นแบบนี้แล้วคุณจะต้องรีบเอาดอกเบี้ยคุณก็รีบซะ นะคะแล้วก็ ใครสงสัยนะคะสามารถสอบถามมาได้ใต้ใต้ใต้คลิปนี้เนาะค่ะเพราะฉะนั้นนี้เป็นการกู้เบื้องต้นนะคะเป็นการกู้เบื้องต้นและวิธีการประเมินของแต่ละอันนะลองไปศึกษาดูสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ